เดี๋ยวพูดดังหน่อยนะคะ
เปลี่ยนพนักงานใหม่ไหม
อ่ะพร้อมนะ ไปนะ อ่ะเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องน้ำแข็งทิพวรรณนะคะ
สวัสดีค่ะ เอ๋มิราชนวิรันวานิชค่ะ
สวัสดีค่ะ นิ้งอังคณาค่ะ
ค่ะอยากให้พูดถึงงานวันนี้สักนิดนึง เรามีการเขาเรียกว่ารวมตัวสาวๆมาถ่าย MV อยากให้ช่วยพูดถึง MV ตัวนี้สักนิดนึงค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะเราสามคนมี น้องน้ำแข็งนะคะพี่เอ๋แล้วก็มีนิ้งวันนี้สามคนก็มาทำการถ่าย MV เป็น MV เพลงกัดปากนะคะ เป็นจังหวะ EDM อะค่ะสไตล์แบบว่าเปิดในผับอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะแล้วก็ได้มีโอกาสรวมตัวกันสามสาวเลยเพราะว่าทางค่าย request มาโดยเฉพาะเลยค่ะต้องการแบบนี้ใช่แซ่บๆค่ะ
เห็นว่าความพิเศษของวันนี้ในการที่เรามาถ่าย MV กันนี่คือเขาเรียกว่าจะมีฉากเด็ดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าฉากเด็ดก็คือเป็นใส่ชุดบิกินี่ทั้ง3คนเลยค่ะ ใช่เพราะว่า
ก็คือพร้อมโชว์กันเต็มที่เลย
ใช่ค่ะพร้อมค่ะก็คือแต่ละคนนี่คืออดข้าวอดน้ำมาเพื่อซีนนี้โดยเฉพาะค่ะ
เพราะเราพกความมั่นใจอะไรยังไงมากับวันนี้บ้าง
พกอะไรมา
อันนี้ไม่ได้พกเลยค่ะ
ก็แอบอายๆเขินๆอยู่เพราะก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
โดยส่วนตัวเอกคือเหมือนตอนนี้ก็คืออย่างที่เป็นกระแสอยู่เนาะตอนนี้เราก็สวยขึ้นอยากให้ช่วยพูดถึงความสวยของเราสักนิดนึงทำไมอยู่ดีๆถึงแบบว่า
ลุกขึ้นมาเปลี่ยน
ลุกขึ้นมาเปลี่ยนได้ขนาดนี้
อ๋อ ถ้าเป็นแบบ เรื่องความสวยนะคะตอนนี้ต้องขอบคุณคุณหมอแพรวนะคะก็คือวิไกคลินิกเลยที่ช่วยเปลี่ยนแปลงให้ชีวิตหนูแบบดีขึ้นนะคะตอนแรกไม่คิดว่าแบบคุณหมอจะทำออกมาแล้ว ทำได้ดีได้ปังขนาดนี้ก็รู้สึกว่าแบบ อย่างน้อยชีวิตเราตอนนี้มันก็ดีขึ้นค่ะ
ถือว่าคนทักเยอะไหม
คนทักเยอะเหมือนกันนะคะ ใช่แล้วก็บอกว่าเราสามคนแบบเหมือนกันมากก็เลยบอกว่าแบบไม่ต้องแซวแม่หมอเดียวกัน
ถือว่าเราโอเคเราพอใจกับที่ทางแบบว่าทางคุณหมอทำให้เราไหมคะ
ก็พอใจมากเลยค่ะ
แล้วน้ำแข็งเป็นไงหลังจากที่แบบว่าให้คุณหมอได้ดูแลความงามให้เรา
ก็คนทักว่าหนูเหมือนพี่เอเยอะมากเลยค่ะก็เลยว่าก็หมอเดียวกันก็เลยเหมือนกัน ก็สวยขึ้นมากงาน MV ก็เข้าเยอะมากเลยค่ะก็ต้องขอบคุณแม่แผวมากๆเลย
เห็นว่าเพิ่งทำจมูกมาด้วย
ใช่ค่ะเพิ่งทำได้ ไม่ประมาณ10 กว่าวันใช่ค่ะ
ตาก็ยังไม่
ตาก็1 เดือนพอดี1 เดือนพอดี
เร็วนะ
พอใจไหมคะ
พอใจมากเลยค่ะ
ทางริมนะคะเป็นไงบ้าง
อะไรนะคะ
ตัวเราอ่ะ
ตัวเราเป็นไงบ้าง
จะงามเท่าเพื่อนไหมเนี่ย เพราะว่าดูจากผิวสิ แต่ก็ สวยๆในฉบับเราเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่น้อยใจก็ได้ค่ะก็สำหรับนิ้งเองนะคะก็ได้ทำศัลยกรรมกับแม่หมอเหมือนกันหลายครั้งมากจมูกก็แก้หลายครั้งเหมือนกันค่ะรอบที่4แล้วจะมีรอบที่5อีกค่ะ
ใช่
อืม
ใช่เร็วๆนี้ค่ะ
แต่คือยังไงก็ไม่เปลี่ยนใจก็อยู่ที่นี่แน่นอน
ใช่ค่ะยังคงเป็นที่นี่เหมือนเดิมค่ะ
เห็นบอกว่าเราสวยเปลี่ยนแปลงขึ้นจนพ่อแม่จำไม่ได้เลย
ถูกต้องค่ะก็คือมันไม่ขนาดนั้นค่ะแต่เป็นแววตาของลูกสาวที่พ่อกับแม่ยังจำได้อยู่ใช
อ๋อ ก็คือเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเหลือแค่แววตาอย่างเงี้ยเหรอ
่ แต่ถ้าหนูทำตาก็คงจะเปลี่ยนนะคะแต่ว่าโชคดีที่ทำไม่ได้เพราะว่าหนังตาเราน้อยอะค่ะใช่หนังตาน้อยถ้าคือทำก็คือคงหลับตานอนไม่ได้เลยอะค่ะใช่
เห็นว่าใน MV ตัวนี้ก็คือทางคุณหมอเองก็มีส่วนร่วมเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะก็คุณแม่เป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหมอะไรนะคะ
เป็นสปอนเซอร์
อ่ะอีกที5 4 3 2อ่ะ5 4
เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะ5 4 3 2 อ่ะ
เป็นสปอนเซอร์โอเค ค่ะคุณแม่หมอนะคะก็มีส่วนร่วมในนี้ด้วยก็คือเป็นสปอนเซอร์ใช่ให้กับพวกเราใช่หลายๆหลายๆก็คือหลายๆอย่างเลยชุดเครื่องประดับนะคะ
หลายๆอย่างพวกชุด แม่จัดให้เลย
ใช่ใช่
คาดหวังกับ MV ตัวนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
สำหรับ MV นี้นะคะถามว่าคาดหวังขนาดไหนก็ เอาสัก 80% แล้วกันค่ะเพราะว่าเรา3คนก็ฟิตหุ่นมาเพื่อ MV นี้โดยเฉพาะเลยนะคะ ต้องบอกว่าเด็ดเผ็ดแซ่บรอบร้อนแน่นอนค่ะ
จะได้ดูประมาณเมื่อไหร่คะ
ถามดูแล้ว <laughs> เรา3คนยังไม่รู้เลยค่ะใช่ใช่แต่ว่าเร็วๆนี้ค่ะอาจจะปล่อยประมาณเดือนมีนาใช่ใช่ใช่ค่ะแต่ว่ายังไม่ทราบวันถ้ารู้วันไหนเดี๋ยวหนูจะแจ้งค่ะ
อ่ะ อืม อ่ะ
อย่างก่อนหน้านี้เรามีปัญหาเรื่องนมแล้ววันนี้เราใส่บิกินี่ด้วยเรามีการ save หรือว่าเรากังวลอะไรตรงไหนไหม
อืม
ตอนนี้ก็รู้สึกกังวลอยู่ค่ะบางทีเมื่อกี้แอบเห็นคนเดียวว่ามันโผล่นิดนึงแล้วก็ต้องแบบคอยดึงตลอดก็ วันนี้ก็อาจจะมีบิกินี่ที่แบบว่าที่ support ช่วย support พยุงหน้าอกเราให้มันแบบว่าไม่ให้มันโป๊เกินไปอะค่ะใช่ สุดความสามารถค่ะ
แต่วันนี้ก็จะเต็มที่
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ฝาก MV หน่อยฝาก MV
อ่ะฝาก MV นี้หน่อย
ค่ะสำหรับ MV นี้นะคะเรา3คนนะคะตั้งใจกันมากๆแล้วก็ ที่สำคัญเรา3คนคือเพื่อนกันเพื่อนพี่น้องนะคะที่สนิทกัน มากๆด้วยนะคะยังไงก็ฝากกับ MV นี้นะคะเพลงกัดปากนะคะแล้วก็มีเวอร์ชันแรกด้วยนะคะ กัดปากเหมือนกันแต่ว่าเป็นน้องนิ้งคนเดียวนะคะแต่วันนี้นะคะเป็นสไตล์พวกเรา3คนบิกินี่นะคะได้รับชมแน่นอนนะคะเร็วๆนี้เดือนมีนานะคะยังไงก็ฝากเข้าไปติดตามแล้วก็รับชมด้วยนะคะขอบคุณค่ะ